สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 Muaykura นะคะ คลิปนี้นะคะก็ขออย่าใช้เสียงเต็มนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ ก็หมวยหายไปนานมากเลยเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าขายของแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงเนาะ คือวันนี้คลิปนี้นะคะ หมวยก็จะมาเปิดโดเนทนะคะ ให้กับน้องหมา พอดีว่ามีน้องหมาเนี่ย เหมือนเป็นหมาจรจัดแล้วมาซอยหมวยเนี่ยแหละ แล้วคือช่วงประมาณตีสอง เอ้ย ประมาณเที่ยงคืนนะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานซืนน่ะ น้องเขาเกิดอาการชักนะคะ ชักแรงมาก แล้วคือเวลานั้นมันเคอร์ฟิวทุกคน หมวยไม่สามารถพาน้องไปโรงพยาบาลได้เลยนะคะ แล้วช่วงเช้าเนี่ย หมวยก็เลยบอกน้องว่า ถ้าเกิดว่าอยู่ถึงเช้าอ่ะจะพาไปหาหมอนะ แต่ถ้าไม่ไหวอ่ะต้องขอโทษด้วยจริงๆ ก็แล้วคือเหมือนแบบให้เขาหลับให้สบายนะ อย่าทรมานอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะน้องชักบ่อยมากจนหมวยแบบตีสองยังไม่ได้นอนเลยทุกคน คือแบบมันไม่สบายใจอ่ะ หมวยก็เลยจะมาเปิดโดเนทกันเนาะนะคะ เผื่อลูกช่องหมวยนะคะ ลูก Subscribe ของหมวยทุกคนจะสนใจนะคะ หมวยให้ดูรูปน้องเขาก่อนนะ น้องเขาเป็นหมาจรจัดนะคะ หมวยยืนยันไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าบ้านหมวยไม่สามารถเลี้ยงหมาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นรูปน้องนะคะ ตอนที่หมวยโทรหาทางโรงพยาบาลให้มารับน้องเนาะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็กลัวว่าเราอาจจะแบบน้องเขาอาจจะสุ่มเสี่ยงเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นโรคติดต่ออะไรหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยไม่แนะนำให้เราไปด้วยเว้นแต่ฉุกเฉินมากจริงๆเนาะ น้องชื่อทองนะคะ ก็อันนี้คือมาตั้งชื่อให้ที่หลัง <laughs> น้องชื่อทองนะคะ ก็อายุหมวยคาดเดานะ จริงๆ คือตอนที่เจอน้องเนี่ย คือชักแล้วนะคะ แล้วคือร่างกายน้องก็แบบอ่อนแรงมากๆด้วย แต่หมวยดูทรงน่าจะอายุประมาณไม่ต่ำกว่า10ปีนะ ไม่ต่ำกว่า10ปีเนี่ย นะคะ ก็จากที่ถามแพทย์แล้วนะคะ น้องก็เป็นโรคเกี่ยวกับทางติดเชื้อเนาะ ก็คือน้องมีแผลข้างหลังนะคะ อันนี้หมวยเพิ่งเห็นเลยนะ เป็นแผลที่ข้างหลังนะคะ แต่หมวยไม่ได้ถ่ายมาเพราะเป็นภาพที่ให้ดูไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ค่าเม็ดเลือดขาวสูงนะคะ สูงกว่าปกติ เพราะว่าเกิดจากการติดเชื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็ชัก น้องชักไม่ต่ำกว่า10รอบทุกคน เพราะว่าชักบ่อยมากจนแบบเราคิดว่าน้องไม่รอดแน่ๆในตอนเช้าอ่ะ แล้วไปมาประมาณ9โมงเช้าน้องก็ยังอยู่ก็เลยรีบโทรหาโรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้มารับน้องไปเนาะนะคะ เผื่อใครหลายคนไม่เชื่อ เอ้ย ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อนะคะ อันนี้คือจดหมายทางโรงพยาบาลจริงๆนะคะ บางกอก Animal Hospital นะคะ หมวยส่งน้องที่ใกล้บ้านที่สุดเลยนะคะ หมอก็ค่าใช้จ่ายหมอเนี่ยล่าสุดที่หมวยเสียไปประมาณ 4,855 บาทนะคะ ซึ่งหมวยก็ถามหมอมาแล้ว หมอก็บอกว่าเนี่ยน้องต้องทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเพื่อให้ค่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ซึ่งตอนนี้น้องต่ำกว่าเกณฑ์มากๆเลยเนาะ ก็ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่หมวยถามหมอมาหลังจากนี้จะอยู่ประมาณครั้งละ 3,000 เพราะว่าเรื่องค่าตับค่าไตก็ยังไม่ลงตัวนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ปกติอยู่ดีเนาะ เพราะอาการชักของน้องเนี่ยมันบ่อย บ่อยเกินไปจนถึงขั้นว่าแบบ พอถึงที่โรงพยาบาลค่ะ หมอบอกหมวยว่าน้องคือขั้นโคม่าแล้วทุกคน คือแบบจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่ประสาทตาน้องเขายังตอบรับได้ดีอยู่ หมอก็เลยเหมือนฉีดยาอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อกระตุ้นการรับรู้ของน้องเนาะ น้องก็เลยแบบ เขาเรียกว่าได้กลับมาพักที่บ้านหมวยในตอนนี้นะคะ โอเคมาดูกัน อันนี้เป็นใบส่งตัวนะคะทุกคน หมวยกำลังหาที่ที่แบบ เอ้ย นี่ใบเสร็จ <laughs> หมวยกำลังหาที่ที่แบบ ไม่แพงแล้วก็ไม่แพงเกินไปนะคะ แต่ด้วยความที่น้องรักษาที่นั่นตั้งแต่เนิ่นๆแล้วอะทุกคน ก็เลยคิดว่า ถ้าเปรียบเทียบคือหมวยไปถามหลายที่มาเหมือนกันนะคะใน Facebook ราคาก็เบ็ดเสร็จบวกลบกัน 200-300 เท่านั้นเอง ก็เลยอยากให้น้องมีโอกาสได้รักษาต่อที่เดิมเนาะ อันนี้จะเป็นจดหมายส่งตัวนะคะ ถ้าเกิดหมวยได้ที่ที่แบบถูก แล้วก็ยื่นใบส่งตัวให้เขาก็หมอก็ที่นั่นก็จะประเมินอาการให้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบ ค่าเลือดต่างๆนะคะ คือหมอเจาะเลือดน้องไปเพื่อดูค่าตับค่าไต แล้วก็ค่าเม็ดเลือดต่างๆนะคะ ผมปรากฏว่าค่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยค่ะ อยู่ในช่องไฮคือสูงกว่าปกตินะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ หมวยไม่มั่นใจว่ามันดูกันยังไงนะคะ แต่หมวยดูกราฟตรงนี้เป็นหลักก็หมอแจ้งว่าเม็ดเลือดขาวสูงกว่าปกตินะคะ มันก็เลยต้องใช้เขาเรียกว่าใช้งบประมาณนิดนึงเนาะ ซึ่งลำพังหมวยออกคนเดียวก็คงไม่ไหวแน่ๆนะคะทุกคน แต่จะให้ปล่อยน้องไปแบบ ปล่อยน้องไปสบายๆ โดยที่เราแบบเราไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้อะ เราอาจจะช่วยจนกว่าแบบเราไม่ไหวจริงๆ ก็ปล่อยตามอายุน้องเขาไปจริงๆอะค่ะ ซึ่งน้องเขาเนี่ยด้วยความที่ชักบ่อยๆอะมันก็เลยกลายเป็นว่าโรคอะไม่ใช่สมองน้องเขาอะจดจำแล้วว่านี่คือโรคประจำตัวของน้องเขาแล้วนะคะ ก็เลยจะมาเปิดโดเนทนะคะ เผื่อใครสนใจจะโดเนทด้วยกันเนาะนะคะ น้องเป็นหมาจรจัดจริงๆทุกคนคือน่าสงสารมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงถ้าต้องสนใจโดเนทก็สามารถ ดูเลขที่บัญชีใต้โพสใต้ description ได้นะคะ หมวยพูดผิดพูดถูกมากๆเลยทุกคน เพราะหมวยไม่รู้จะเริ่มต้น หรือว่าจะอธิบายทุกคนฟังยังไงดีนะคะ มันเป็นเรื่องที่ accident มากๆเลยนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่แบบติดตามรับชมหมวยนะ หมวยไม่ได้หายไปไหนทุกคนคือขายของแล้วก็เกิดเรื่องน้องขึ้นมาจริงๆ คือวันนั้นกะจะถ่ายคลิปแล้ว แล้วแบบน้องแบบอุบิเหตุหลายๆอย่างเลยอะจนหมวยแบบโอเค ถ่ายคลิปไว้ที่หลังละกันนะคะ ก็ อนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะ ถ้าใครโอนมาแล้วก็สามารถแจ้งชื่อใน IG หรือใน Facebook ได้เลยนะคะทุกคน หมวยก็จะทำโพสต์ขอบคุณให้ที่หลังนะคะ เพราะหมวยก็แยกเอาไว้ว่าใครโอนมาเท่าไหร่บ้างเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย